ไหมคะ AI นี่คือแบบโอ้โห อยู่รอบตัวเรามากขึ้นทุกวันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญสำคัญจากงาน Google I/O 2025 ที่เพิ่งจบไป เอาแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะคะ จากบล็อกของ Google เองแล้วก็ข่าว tech หลาย ๆ ที่เลยค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาสกัดไฮไลท์เด่น ๆ กัน โดยเฉพาะเรื่อง AI กับพวกเครื่องมือใหม่ ๆสำหรับนักพัฒนา จะได้พอเห็นภาพว่า เอ๊ะ Google เขากำลังจะไปทางไหน มีอะไรที่แบบต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้าง
ใช่เลยครับ ปีนี้ธีมเขาชัดมากนะ จากห้องวิจัยสู่ความเป็นจริง หรือ from research to reality คือมันเห็นเลยว่า Google ไม่ได้แค่แบบโชว์ของเล่นในแลบแล้ว แต่เขาผลักดันนวัตกรรม AI พวกนั้นน่ะ ออกมาให้เราใช้จริงในผลิตภัณฑ์ต่างๆ แบบ โอ้โห สเกลใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยครับ
อืม ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ตัวหลักเลยดีกว่า AI กับ Gemini นะคะ มีอะไรอัปเดตเด่นๆ บ้างคะ
ครับ หลักๆ ก็มีการอัปเดตโมเดลตระกูล Gemini ครั้งใหญ่เลย โดยเฉพาะตัว Gemini 2.5 Pro ตัวนี้เขาเพิ่มความสามารถใหม่ชื่อDeep Think เข้ามา
Deep Think
ครับ คือมันไม่ใช่แค่ตอบเร็วอย่างเดียวละ แต่มันจะแบบคิดวิเคราะห์เรื่องซับซ้อนได้ลึกขึ้น เหมือนให้เวลามันคิดมากขึ้นหน่อย ก่อนที่จะตอบออกมา ซึ่งก็น่าจะจำเป็นมากขึ้นนะ ในยุคข้อมูลเยอะๆ แบบนี้
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีอีกตัว Gemini 2.5 Flash ตัวนี้จะเน้นเร็วคุ้มค่าสำหรับงานที่ต้องการการตอบสนองไวๆครับ
เหมือนเขาพยายามจะตอบโจทย์การใช้ AI ที่มันหลากหลายขึ้นนะคะ แล้วที่บอกว่าเห็นภาพจากห้องวิจัยสู่ความเป็นจริงชัดขึ้นนี่ พอจะมีตัวอย่างที่มันจับต้องได้ไหมคะ
มีครับที่ชัดมาก ๆ เลยคือ แนวคิดAgentic AI
Agentic AI ชื่อดูเทคนิคจังเลยค่ะ
กับอาจจะฟังดูเทคนิคนิดนึง แต่คือลองนึกภาพ AI ที่มันไม่ใช่แค่รอรับคำสั่งอย่างเดียว
ค่ะ
แต่มันสามารถคิดเอง วางแผน แล้วก็ลงมือทำงานหลาย ๆ อย่าง ต่อเนื่องให้เราได้เลย
โห เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวจริง ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ตัวอย่างที่เห็นภาพชัด ๆ ก็คือ Project Astra ที่พัฒนามาเป็น Gemini Live
Gemini Live
ครับทำให้เราแบบใช้กล้องมือถือส่อง หรือแชร์หน้าจอให้ AI ดู แล้วมันจะเข้าใจบริบท แล้วก็โต้ตอบช่วยแก้ปัญหาให้เราได้แบบ real time เลย
โห แค่นึกภาพตามก็ว้าวแล้วนะคะ เหมือนมีคนคอยช่วยอยู่ข้างๆตลอด แต่ เอ๊ะ การให้ AI เข้าถึงกล้องหน้าจอเราตลอดเวลาแบบนี้ เรื่องความเป็นส่วนตัวล่ะคะ น่าจะมีคนกังวลเหมือนกัน
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ ทาง Google เขาก็เน้นย้ำเรื่องการควบคุมโดยผู้ใช้เป็นหลักนะ แล้วก็พยายามประมวลผลบนตัวอุปกรณ์หรือ on device ให้มากที่สุด เพื่อลดการส่งข้อมูลออกไปข้างนอก แต่แน่นอน อันนี้ก็เป็นความท้าทายแหละครับ ที่ต้องหาจุดสมดุลระหว่างความสามารถกับเรื่องความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัวกันต่อไป นอกจาก Gemini Live แล้วก็ยังมีแนวคิดProject Marina
Marina
ครับ อันนี้เป็นต้นแบบ AI ที่แบบสามารถควบคุมคอมพิวเตอร์ทำงานแทนเราได้เลย
ทำงานแทนเลยเหรอคะ เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น กรอกฟอร์ม จัดการอีเมล หรือสรุปข้อมูลจากหลาย ๆ แอปให้เรา อะไรแบบนี้ครับ
โห นี่มันยิ่งกว่าผู้ช่วยแล้วนะคะ เหมือนมีตัวเราอีกคนในโลกดิจิทัลเลย แล้วฟีเจอร์อื่น ๆ ที่เอา AI มาใช้มีอะไรว้าว ๆ อีกไหมคะ
มีครับ มี Search Live อันนี้ใช้กล้องมือถือส่องไปที่ของหรือสถานที่ แล้วถามคำถามเกี่ยวกับสิ่งนั้นกับ AI ได้เลย
อืม อืม
หรือการแปลภาษาใน Google Meet ที่มันไม่ใช่แค่แปลคำพูดแล้วนะ แต่พยายามเลียนแบบโทนเสียง จังหวะการพูดของต้นฉบับด้วย
โห จริงเหรอคะ ทำให้คุยกันเป็นธรรมชาติขึ้นเยอะเลยสิคะ
ใช่ครับ น่าจะประมาณนั้นเลย แล้วก็มี Google Beam ที่มาจาก Project Starline เดิม อันนั้นสร้างภาพสามมิติเสมือนจริง เหมือนคุยกันอยู่ต่อหน้าเลย
ฟังดูคือเปลี่ยนประสบการณ์การสื่อสารการหาข้อมูลไปเลยนะคะเนี่ย แล้วในผลิตภัณฑ์เดิมๆที่เราใช้อยู่แล้วล่ะคะ อย่าง Search หรือ Chrome มีอะไรใหม่ๆบ้าง
มี AI Mode ใน Google Search ครับ ช่วยสรุปข้อมูลยาวๆ หรือซับซ้อนซับซ้อนให้เข้าใจง่ายขึ้น
อ๋อ อันนี้น่าจะได้ใช้บ่อยค่ะ
ครับ แล้วก็ Gemini ใน Chrome ก็ฉลาดขึ้นนะ สามารถถามคำถามเกี่ยวกับเนื้อหาในหน้าเว็บที่เราเปิดอยู่ได้เลย อ๋อ มีฟีเจอร์หนึ่งน่าสนใจมาก คือ Chrome อาจจะช่วยเปลี่ยนรหัสผ่านที่คาดว่ารั่วไหลให้เราอัตโนมัติได้ด้วย
อัตโนมัติเลยเหรอคะ
ครับ แต่ว่าต้องได้รับความยินยอมจากเราก่อนนะ และเว็บไซต์นั้นๆ ก็ต้องรองรับมาตรฐานนี้ด้วย
อืม สะดวกดี แต่ก็แอบคิดนิดนึงเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดมันเปลี่ยนผิดพลาดขึ้นมา แต่ก็นับว่าถ้าเป็นทิศทางที่น่าสนใจค่ะ ทีนี้ขยับมาดูฝั่งนักพัฒนากันบ้างดีกว่าค่ะ Google มีเครื่องมืออะไรใหม่ๆ มาช่วยให้พวกเขาทำงานง่ายขึ้นเร็วขึ้นไหมคะ
มีเยอะเลยครับ หลักๆ คือเขาพยายามทำให้นักพัฒนาทำงานกับ AI ได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น เช่น Gemini ใน Android Studio นี่เหมือนมีผู้ช่วยเขียนโค้ดเลย แนะนำโค้ดให้ หรือแม้กระทั่งแปลงดีไซน์จากรูปภาพไปเป็นโค้ดได้เลย ที่เรียกว่า Image to Code
แปลงจากรูปเป็นโค้ดเลยเหรอคะ โห
ครับ แล้วก็มีเครื่องมืออย่าง Jules อันนี้เป็น AI agent ช่วยเขียนโค้ดโดยเฉพาะเลย หรือ Stitch ที่ช่วยสร้าง UI จากแค่เราอธิบายความต้องการหรือ prompt
เหมือน Google กำลังแบบฝัง AI เข้าไปในทุกขั้นตอนของการพัฒนาแอปเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ แล้วก็อีกแนวทางที่เขาเน้นมาก ๆ คือการสร้างแอปที่มันปรับเปลี่ยนได้หรือ adaptive
Adaptive
ครับ เพื่อให้แอปมันทำงานได้ดีบนอุปกรณ์ที่หน้าจอต่างกันมาก ๆ ตั้งแต่มือถือแท็บเล็ตจอพับได้ไปจนถึงในรถยนต์ แล้วก็ที่กำลังมาแรงเลยคือ Android XR แพลตฟอร์มสำหรับพวกแว่นตา headset ที่ Google กลับมาร่วมมือกับ Samsung แล้วก็ Xreal อย่างจริงจังเลย
อ๋อ ค่ะ
รวมถึง Wear OS 6 สำหรับนาฬิกา ก็เน้นดีไซน์ Material 3 Expressive ที่มันยืดหยุ่นมากขึ้น
ค่ะ นอกจาก AI ช่วยทำงานเครื่องมือพัฒนาแล้ว ด้านการสร้างสื่อด้วย AI ล่ะคะ มีอะไรใหม่ๆไหมคะ
มีโมเดลใหม่ที่น่าตื่นเต้นครับ ชื่อ Veo 3
Veo 3
ครับ อันนี้สำหรับสร้างวิดีโอความละเอียดสูงเลย เข้าใจคำสั่งซับซ้อนเรื่องภาพ เรื่องสไตล์ได้ดีขึ้น แถมสร้างเสียงประกอบได้ในตัวด้วยนะ
ว้าว ครบเลย
ครับ กับอีกตัวคือ Imagen 4 อันนี้สร้างภาพนิ่งได้สมจริง แล้วก็เร็วกว่าเดิมมาก มีแม้กระทั่งเครื่องมือชื่อ Flow ที่ออกแบบมาช่วยสร้างหนังสั้นโดยเฉพาะเลยครับ
โห ไปถึงขั้นสร้างหนังสั้นแล้วนะคะ ปิดท้ายกันที่บริการใหม่ Google AI Ultra ใช่ไหมคะ อันนี้คืออะไรคะ
ครับ Google AI Ultra อันนี้เป็นเหมือนแพ็กเกจสมัครสมาชิกระดับพรีเมียมครับ คือรวมเอาความสามารถ AI ขั้นสูงสุดของ Google ทั้งหมดมาไว้ด้วยกันสำหรับคนที่ต้องการพลัง AI แบบเต็มที่จริง ๆ หรือสำหรับภาคธุรกิจ
อ๋อ ค่ะ
ราคาก็จะสูงหน่อยครับ เริ่มต้นในสหรัฐก่อน
ครบถ้วนเลยค่ะวันนี้ ขอบคุณมากเลยนะคะ สรุปแล้วภาพรวมจาก Google I/O ปีนี้ ก็คือตอกย้ำชัดเจนเลยว่า AI นี่ไม่ใช่แค่ฟีเจอร์เสริมแล้วจริง ๆ แต่มันกำลังกลายเป็นแกนหลักที่แบบผสานเข้ากับทุกอย่างของ Google เลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนผ่านจากยุคที่ AI แค่ให้ข้อมูล มาสู่ยุคที่ AI สามารถลงมือทำหรือเป็น agent ที่ทำงานร่วมกับเรา หรือบางทีก็ทำงานแทนเราได้เลย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับธีมจากห้องวิจัยสู่ความเป็นจริงที่เราคุยกันตอนแรกนั่นแหละครับ
การเปลี่ยนแปลงที่มันรวดเร็วขนาดนี้ ก็น่าชวนคิดต่อนะคะว่า มันจะส่งผลต่อวิธีที่เราทำงาน เรียนรู้หรือใช้ชีวิตประจำวันกันไปอย่างไรบ้าง ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้
นั่นสิครับ และนั่นก็อาจจะเป็นคำถามสำคัญ ที่เราคงต้องเริ่มขบคิดกันอย่างจริงจังแล้วล่ะครับว่า ในวันที่ AI agent มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ จัดการเรื่องต่างๆ แทนเราได้มากขึ้นเนี่ย เราจะวางใจหรือจะกำหนดขอบเขตให้ AI พวกนี้เข้ามามีบทบาทในชีวิตส่วนตัว ในเรื่องงานของเราได้มากน้อยแค่ไหน ไอ้จุดสมดุลที่ว่าเนี่ย มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่